อ่าวันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ อ่าวันนี้เข้ามาเจ็ดคนนะครับโอเค อ่ะนะครับ เอ่อก็สวัสดีนะครับ อ่าทุกคนนะ อ่าวันนี้ก็อาจจะขลุกขลักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ครูต้องรายงานอะไรหลายอย่างเลยนะครับอ่ะทีนี้แจ้งอีกหนึ่งเรื่องครับ พอดีว่าตอนนี้เนี่ยทางโรงเรียนเราเนี่ยได้ครูใหม่มาหนึ่งท่านนะครับบรรจุมาใหม่นะครับมาแทนคุณครูเยาวรัตน์นะครับสอนภาษาอังกฤษ มาอยู่ที่โรงเรียนได้สองวันละนะครับ แต่ว่าวันที่หนึ่งเนี่ยเขาจะไปรายงานตัวที่สำนักการศึกษานะครับแถวสาทร นะครับทีเนี้ยครูมีหน้าที่ที่จะต้องไปรับเขาที่ สำนักการศึกษา นะครับ ก็อาจจะไม่รู้เอ่อ เดี๋ยวต้องดูเวลาก่อนนะว่าเสร็จภารกิจอะไรตอนกี่โมงนะครับ แต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยน่าจะไม่ได้สอนนะครับเดี๋ยวยังไงจะแจ้งให้ทราบนะครับวันที่หนึ่งนะวันที่หนึ่งก็วันอะไรวันพฤหัสนะครับรู้สึกถ้าจำไม่ผิด นะ อ่าวันวันที่หนึ่งเป็นวันพฤหัสนะครับ อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะถ้า เอ่อกลับมามีเวลาพอก็อาจจะสอนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่ทันยังไงก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ อ่ะนะครับ อ่าวันนี้นะครับก็จะเป็นตอนที่เก้านะครับตอนที่เก้าเอ่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็พูดเรื่องของการบวกการลบเศษส่วนนะครับอ่า วันนี้เราก็จะมาพูดต่อแต่วันนี้เราจะพูดในส่วนของจำนวนคละนะครับ แต่วันนี้เอาเข้าเอาเอา คือครูก็พยายามจะย่อยนะเพราะว่าจำนวนคละเนี่ยมันเป็นอะไรที่เวลา เวลาเขาออกข้อสอบเนี่ยข้อสอบ โอเน็ต เนี่ยเขาชอบออกนะ อ่าเขาชอบออกข้อสอบ โอเน็ต นะครับแล้วก็ เป็นอะไรที่เด็กค่อนข้างจะทำไม่ค่อยได้กัน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็พยายามจะอธิบายให้ให้ละเอียดในขั้นตอนการทำ นะครับจะพยายามไล่จากกรณีที่มันง่ายๆนะครับไปสู่กรณีที่มันยากๆคือพูดพูดกันตามตรงเนี่ยการบวกลบเศษส่วนเนี่ยสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นเศษส่วนชนิดใดก็ตามเนี่ยวิธีการยังคง เหมือนเดิมอะครับมันไม่เปลี่ยนเลยนะครับเจอเศษส่วนลักษณะอย่างนี้ก็ต้องทำกันอย่างนี้ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งก็ต้องทำอีกแบบหนึ่งอย่างเช่น ถ้าตัวส่วนเท่ากันตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคือแบ่งส่วนเท่ากันแล้วเนี่ยเราก็เอามารวมกันได้เลย แต่ถ้าเกิดสองส่วนส่วนไม่เท่ากันแบ่งส่วนไม่เท่ากัน อ่าอย่างเช่นถ้าเกิดยกตัวอย่างพิซซ่าสองถาดถาดแรกเนี่ยแบ่งสามส่วนถาดที่สองเนี่ยแบ่งห้าส่วน จะสังเกตเห็นว่าพิซซ่าสองถาดเนี่ยมีการแบ่งไม่เท่ากันไอ้อย่างเงี้ยมันเอามารวมกันไม่ได้ นะครับ อ่าถ้าจะรวมกันได้มันต้องแบ่งส่วนให้เท่ากันก่อน นะอย่างที่เราพูดไปแล้วนะครับหลักการมันก็มีอยู่แค่นี้ครับ จะรวมกันได้มันจะต้องแบ่งส่วนเท่ากัน ถ้าแบ่งส่วนเท่ากันแล้วเอามารวมกันได้นะครับแต่ถ้ายังแบ่งส่วนไม่เท่ากันต้องแบ่งส่วนให้เท่ากันก่อน หลักการแค่นี้เองครับการบวกและการลบเศษส่วนมีหลักการแค่นี้เท่านั้น อ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับเรามาดูตัวอย่างวันนี้ ตัวอย่างวันนี้ นะครับ เอ่อวันนี้ครูก็ยกตัวอย่างนะครับเอากรณีง่ายๆก่อนกรณีที่มันแบ่งส่วนเท่ากันนะครับจำนวนแรกเนี่ยก็จะเป็นสามเศษหนึ่งส่วนห้านะครับ บวกกับสองเศษสามส่วนห้า อ่ะ ครูก็จะอธิบายด้วยภาพก่อนนะครับครูจะอธิบายด้วยภาพก่อนอ่านะครับ การบวกจำนวนคละจะมีด้วยกันสองกรณี อ่าการบวกจำนวนคละจะมีด้วยกันสองกรณี กรณีที่หนึ่งก็คือ บวกกันในรูปเศษเกิน เปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างมันก่อนเลยครับจากจำนวนคละครับแปลงร่างให้เป็นเศษเกินแล้วเอามาบวกกัน แต่สุดท้ายคำตอบจะต้องตอบในรูปของจำนวนคละ นะครับ หรือกรณีที่สอง บวกกันโดยใช้รูปของจำนวนคละบวกกันเลย นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแบบไหนที่มันง่ายกว่ากัน นะครับ อ่ะเรามาเริ่มต้นด้วยกรณีแรกก่อนนะครับกรณีแรกก็คือ กรณีที่ บวกโดยใช้รูปเศษเกิน จำรูปเมื่อกี้ได้ไหม เมื่อกี้ครูวาดรูปสามเศษหนึ่งส่วนห้า สามเศษหนึ่งส่วนห้าเนี่ยพอเราแทนรูปเนี่ยมันก็จะได้รูปลักษณะอย่างนี้มา ซึ่ง จะเห็นว่าวงกลมหนึ่งวงจะถูกแบ่งออกเป็นห้าส่วนเท่าๆกันนะครับเพราะมันส่วนด้วยห้ามันก็แบ่งห้าส่วนเท่าๆกันนะครับ เลขสามข้างหน้าตรงนี้มันก็คือวงที่ระบายสีเต็มวงนะครับซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมดสามรูปด้วยกัน นะครับจะมี รูปวงกลมอยู่สามรูปที่ระบายสีเต็มรูป ส่วนรูปสุดท้ายรูปที่สี่เนี่ยมันจะระบายสีไปแค่หนึ่งส่วนเท่านั้น จะระบายสีไปแค่หนึ่งส่วนเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นรูปด้านบนนี้ก็จะแทนด้วยสามเศษหนึ่งส่วนห้า ในทำนองเดียวกันด้านหลังนะครับด้านหลังด้านหลัง จะเห็นว่าตรงนี้จำนวนนับเป็นสองนะครับสองก็คือเป็นสองรูปที่ระบายสีเต็มครับ และแต่ละรูปเนี่ยก็แบ่งเป็นห้าส่วนเท่าๆกันครับ รูปสุดท้ายครับรูปสุดท้ายมันระบายไปแค่สามส่วนเองครับ เพราะฉะนั้นนี่คือรูปที่แทนสามไอ้โทษรูปที่แทนสองนะครับสองเศษสามส่วนห้าก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ แต่เราบอกแล้วครับว่ากรณีแรกเนี่ยเราจะใช้ในรูปเศษเกินมานะครับมามาทำงานนะครับเอามาใช้ทำงาน เศษเกินคืออะไร เราเคยเราเคยพูดไปเยอะแล้วเศษเกินก็คือ มันเป็นการนับชิ้นเล็กๆข้างในอ่ะทั้งหมดนะครับว่ามันมีทั้งหมดกี่ชิ้นหรือพูดง่ายๆว่านับจำนวนส่วนทั้งหมดว่ามีกี่ส่วนอ่ะเรามาดู อันแรกก่อนนะครับ ชุดแรกก่อนที่เป็นสีแดงเนี่ย เราจะมานับส่วนทั้งหมดครับว่าทั้งหมดมันมีกี่ส่วนนะครับ วงแรกมีห้าส่วนครับ วงที่สองก็มีห้าส่วนครับรวมกันก็เป็นสิบนะครับ วงที่สามนะครับก็มีห้าส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสามรูปนี้เนี่ยรวมกันแล้วนะครับมีทั้งหมดสิบห้าส่วนด้วยกัน แต่รูปสุดท้ายครับรูปสุดท้ายมันระบายสีแค่ส่วนเดียว เพราะฉะนั้น ทั้งหมดเนี่ยจะมีส่วนทั้งหมดสิบหกส่วนด้วยกัน เราก็แทนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษสิบหกส่วนด้วยห้า นะครับเศษสิบหกส่วนห้านะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเศษส่วนจำนวนนี้มันก็คือเศษเกินแล้วนะครับเศษเกินละ อ่ะในทำนองเดียวกันครับ ตัวข้างหลังครับ ตัวข้างหลังก็มานับส่วนนะครับ รูปแรกห้าส่วนครับ รูปที่สองก็ห้าส่วนครับเพราะฉะนั้นรวมสองรูปนี้เป็นสิบส่วนครับ ส่วนรูปด้านหลังเนี่ยมันก็ระบายสีไปแค่สามส่วนเอง นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันก็จะรวมกันเป็นสิบสามส่วน อ่าเราก็จะได้เศษสิบสามส่วนห้ามานะครับที่เป็นเศษเกิน อ่ะตรงนี้มีใครสงสัย ไหมครับถ้าสงสัยให้ถามในส่วนนี้ก่อน มีไหมเปิดไมค์ถามขึ้นมาได้เลยนะครับ อ่าเพราะว่าครูก็นับให้ดูแล้วว่านับได้ทำไมถึงนับเป็นสิบหกทำไมถึงนับได้เป็นสิบสาม นะครับ อ่ะถ้าไม่มี ต่อเลยนะ ทีนี้เนี่ยเราก็จับไอ้รูปที่ระบายสีแดงกับรูปที่ระบายสีเขียวเนี่ยเอามารวมกันอ่าเอามารวมกันนะครับ อ่ะเอามารวมกันแล้วก็เอาเอาที่มันเอาส่วนที่มันรวมง่ายๆมารวมกันก่อน อ่ะก็เริ่มจากครูก็เอารูปที่ระบายสีเต็มเนี่ยของของรูปแรกนะครับอ่าของภาพแรกเนี่ยมานะครับวางไว้ก่อน แล้วก็เอารูปที่ระบายสีเต็มเนี่ยนะครับของ ภาพที่สองเนี่ย มาวางต่อ อ่าโอเคนะครับ ทีนี้ เรามานับตรงนี้ก่อนครับมานับส่วนที่ระบายสีทั้งหมดดูว่าส่วนที่ระบายสีทั้งหมดมีเท่าไหร่ เรามาดูที่เป็นสีแดงก่อนครับ สีแดงเนี่ย รูปแรกห้าส่วนครับ รูปที่สอง ห้าส่วนครับ รูปที่สาม ห้าส่วนครับ เพราะฉะนั้นเฉพาะสีแดงเนี่ย เฉพาะสีแดงเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด อ่า ห้า สิบห้านะครับ อ่า ตรงนี้ครูทำรวมไปเลยนะ อ่า อ่ะ ทีนี้เรามานับสีเขียวด้วยครับ สีเขียวก็เอา เอานับใหม่นะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็สุดท้ายก็อีกห้าก็เป็นยี่สิบห้านะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดนี้เนี่ย ทั้งสีแดงและสีเขียวเนี่ยที่ระบายสีเต็มรูปเนี่ย มันก็จะนับแล้วได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ส่วนด้วยกัน นะครับ แต่ทีนี้มันยังขาดอีกส่วนหนึ่งครับ ส่วนที่มันระบายสีไม่เต็มสองรูปนี้นะครับ ที่ระบายสีไม่เต็ม อ่ะ เรามานับรวมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องเอาชิ้น ที่เหลือเนี่ยเอามาวางไว้ในถาดเดียวกันนะครับ ครูก็เริ่มจากเอาสีแดงมาวางไว้ก่อน หลังจากนั้นครูก็ยังมีสีเขียวอีกสามชิ้นนะครับ เอามาวาง นะครับ อ่า เนี่ย วางรวมกันละ ทีนี้นับดูครับว่าได้ทั้งหมดกี่ชิ้นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ รวมแล้วตรงนี้ได้อีกสี่ส่วนครับ เพราะฉะนั้นถามว่าทั้งหมดนี้ครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยรวมแล้วมันมีทั้งหมดกี่ส่วนครับ ก็สรุปว่ามันก็มีทั้งหมด ยี่สิบเก้า ส่วนด้วยกัน นะครับ เอ่อ ฮันนี่ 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 ปิดไมค์หน่อย ฮันนี่ เสียงเข้า
หนูปิดตั้งนานแล้วนะคะ
อ๋อเหรอ อ่า ไม่ใช่ฮันนี่เหรอ ใครอ่ะ อ๋อ ฮะ อ่า ฮาวา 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 โอเค ได้แล้ว อ่ะ ทีนี้เนี่ย พอรวมกันแล้วมันได้ ยี่สิบเก้า ส่วน พอเขียนออกมาเป็นเศษส่วน มันก็จะเขียนได้เป็น เศษ ยี่สิบเก้า ส่วนห้า แต่อย่างที่บอกครับว่าเวลาตอบมันต้องตอบในรูปของจำนวนคละ เราก็เอาห้าไปหารครับ เอาห้าไปหาร ยี่สิบเก้า ก็ได้ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เหลือเศษสี่ ส่วนด้วยห้า เราก็จะได้ จำนวนคละจำนวนนี้ออกมา อ่ะ ตรงนี้มีใครสงสัยไหมครับ มันเป็นเรื่องของการนับจำนวนเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ อ่ะ ถ้าไม่มี นี่คือ นี่คืออยากให้เห็นภาพตรงนี้ อยากให้เห็นภาพว่าการที่เรา เอ่อ เปลี่ยนรูปจากจำนวนคละไปเป็นเศษเกิน นะครับ อ่า มันมีกระบวนการอย่างไรให้เห็นภาพตรงนี้ไว้นะครับ บอกแล้วนะครับว่ามันเป็นการนับส่วนเล็กๆภายใน การบวกในรูปเศษเกินมันเป็นการนับส่วนข้างในเล็กๆทั้งหมดนะครับ อ่ะ ทีนี้ เราก็จะเอามาเขียนเป็นการแสดงวิธีทำจากแผนภาพทั้งหมดตรงนี้นะครับ เรามาดูนะครับว่าเขียนแสดงวิธีทำอย่างไรนะครับ อ่ะเริ่มต้นครับเรามีสามเศษหนึ่งส่วนห้าบวกกับสองเศษสามส่วนห้า ขั้นแรกทำอะไรก่อน ขั้นแรกก็แปลงมันเป็นเศษเกินครับ เศษเกินก็คือนับจำนวนชิ้นที่อยู่ข้างในนั้นทั้งหมดนะครับจะนับยังไงเราจะนับอย่างนี้ครับอ่ะเรามาดูนะครับนับอย่างนี้ครับ เอา ตัวส่วนครับส่วนก็คือห้าครับ ไปคูณกับจำนวนนับด้านหน้าครับเนี่ยห้าคูณกับสาม นะครับห้าคูณกับสามแล้วไปบวกกับตัวด้านบนตรงนี้ที่เป็นเศษนะครับไปบวกเศษห้าคูณสามบวกหนึ่งนะครับห้าคูณสามแล้วก็บวกหนึ่ง ตัวหลังก็ทำเหมือนกันครับก็เอาห้าไปคูณสองบวกสามนะครับห้าคูณสองบวกสาม ผลลัพธ์ออกมาได้เท่าไหร่นะครับผลลัพธ์ตัวแรกนะครับห้า สามสิบห้าบวกหนึ่งก็ได้เป็นสิบหกนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นสองคูณห้าเป็นสิบบวกสามก็เป็นสิบสาม จะเห็นว่าตัวเลขที่ออกมาตรงนี้สิบหกกับสิบสามมันก็คือจำนวนชิ้นที่เรานับกันเมื่อกี้จำนวนส่วนที่เรานับกันเมื่อกี้ ถูกไหมครับ อ่าแต่ กรณีที่เอามาดูกันเนี่ย บังเอิญว่า ส่วนมันเท่ากันมันสามารถจับไอชิ้นเล็กๆเนี่ยมาวางในถาดเหมือนกันได้ นะครับมันลงมันลงล็อกในถาดพอดี นะครับ เราก็เลยเอา ตัวเศษเนี่ยมาบวกกันได้เลยนะครับเอาตัวเศษด้านบนเนี่ยเอาสิบหกกับยี่สิบสามเนี่ยมาบวกกันได้เลย นะครับเราก็นับรวมบวกตรงนี้ก็คือนับรวมเมื่อกี้นะครับ นับรวมกันตรงนี้ก็ได้มาเป็นยี่สิบเก้าส่วนห้า นะครับยี่สิบเก้าส่วนห้า แต่เราบอกว่ายังตอบรูปนี้ไม่ได้เพราะรูปนี้ยังไม่ใช่รูปอย่างง่ายนะครับ รูปนี้ยังไม่ใช่รูปอย่างง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นตอบในรูปอย่างง่ายต้องตอบในรูปของจำนวนคละครับจำนวนคละถือว่าเป็นรูปอย่างง่ายนะเมื่อวานเอ่อเมื่อสัปดาห์ก่อนเราก็สรุปไปแล้วนะครับ เราสรุปไปแล้ว อ่ะ พูดง่ายๆ แปลงเป็น เศษเกินทั้งสองจำนวนนะครับ เมื่อตัวส่วนมันเท่ากันก็จับเศษมาบวกกันเลยนะครับจับเศษมาบวกกัน เศษบวกกันได้มาเป็นยี่สิบเก้าส่วนห้าตรงนี้ยังอยู่ในรูปเศษเกินยังตอบรูปนี้ไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนเป็นรูปของจำนวนคละก่อนนะครับโดยใช้การหารนะจำนวนคละตรงนี้เราก็ใช้การหารนะครับเอาห้าไปหารยี่สิบเก้าได้เท่าไหร่เศษเท่าไหร่แล้วก็เอามาเขียนเป็นรูปของจำนวนคละ นะครับ อ่ะตรงนี้มีใครสงสัยหรืออยากจะถามอะไรเพิ่มไหมครับก่อนที่ครูจะไปในหน้าถัดไป อ่ะเปิดโอกาสให้เปิดไมค์ถามครับ อ่ะถ้าไม่มี ไปต่อนะ ทีนี้เราจะมาดูกรณีที่สองบ้างนะครับกรณีที่สองก็คือกรณีที่ เอ่อ มันใช้จำนวนคละมาบวกกันเลยนะครับเอามาดูทำยังไง ก็กลับไปสู่รูปเมื่อกี้อีกครูจะใช้รูปอธิบายก่อนนะครับครูจะใช้รูปอธิบายก่อน อ่ะอันนี้เป็นกรณีที่สองแล้วนะแป๊บนึงแก้นิดนึง กรณีที่สองนะครับบวกโดยใช้เศษ บวกโดยใช้รูปจำนวนคละนะครับ อ่ะ นะครับ กรณีที่สองนะครับบวกโดยใช้รูปจำนวนคละ เพราะฉะนั้นครูก็วาดรูปของสามเศษหนึ่งส่วนห้าออกมาหน้าตาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สองเศษสามส่วนห้าก็หน้าตาเหมือนเดิมครับ แต่วิธีนับครูจะนับไม่เหมือนกับ เศษเกินแล้วนะดูดีๆนะครับ ว่าครูนับอะไร เอามารวมกันครับ ทำเหมือนเดิมเลยครับก็เอาส่วนที่มันนับง่ายๆก่อนมานะครับก็คือไอ้ที่ระบายสีเต็มเนี่ยเราเรานับที่ระบายสีเต็มก่อนนะครับ สีแดงระบายสีเต็มตรงนี้ เรานับจำนวนรูปครับ ถามว่ารูปที่ระบายสีเต็มมีกี่รูปครับรูปวงกลมเนี่ยมีกี่รูปในที่นี้ตอบว่ามีสามรูปครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูในส่วนของสีเขียวครับ สีเขียวที่ระบายสีเต็มมีกี่รูปนะครับสีเขียวที่ระบายสีเต็มก็มีสองรูปครับ เราก็นับเป็นสองรูปครับ เพราะฉะนั้นส่วนที่ระบายสีเต็มมีทั้งหมดกี่รูปก็ต้องตอบว่ามีอยู่ด้วยกันห้ารูปครับ อ่ะโอเคนะ อ่ะทีนี้มาจัดการไอ้ที่ระบายสีไม่เต็มครับ อ่าเป็นอีกสองวงหลัง สองวงหลังก็ เอาวงแรกมาวางไว้ก่อน แล้วเนื่องจากว่ามันแบ่งส่วนเท่ากันครับมันสามารถจะเอาไอ้สามชิ้นเนี้ยลงมาวางแปะไว้ในพื้นที่ที่ยังว่างอยู่เนี้ยได้เลยนะครับครูก็แปะเข้าไป จะเห็นว่าพอแปะเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับตรงเนี้ยมันจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ครับตัวเนี้ย เขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือสี่ในห้าครับมันมีพื้นที่ที่ระบายสีอยู่ก็คือสี่ส่วนในในห้าส่วน ตรงนี้เราก็จะแทนด้วยเศษสี่ส่วนห้าครับ จะสังเกตเห็นนะครับคำตอบคืออะไรครับสุดท้ายคำตอบคืออะไรคำตอบมันคือห้าเศษสี่ส่วนห้าครับนี่เห็นไหม เอาจำนวนรูปตรงนี้มาเลยครับจำนวนรูปเต็มที่ระบายสีเต็มเนี่ยทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดห้ารูปครับเอาลงมาเขียนเลยครับเป็นห้าครับแล้วตามด้วยส่วนที่ระบายไม่เต็มครับ ระบายไม่เต็มก็คือมีแค่สี่ส่วนในห้าส่วนเท่านั้นเองครับก็เอามาเขียนต่อเลยครับเพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบเลยครับเห็นไหมครับไวไหม อ่ามันไวนะครับมันเร็วกว่านะครับอ่า อ่าเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เนี่ยกรณีแรกก็คือนับจำนวนชิ้นเล็กๆข้างใน นะครับว่ามันมีกี่ชิ้นนับรวมทุกชิ้น แต่พอมาเป็นกรณีของจำนวนคละเราไม่นับชิ้นแล้วเราจะนับจำนวนรูป มันก็จะทำงานเร็วกว่า นะครับทำงานเร็วกว่า อ่ะทีนี้ เรามาดูนะครับว่าเวลาเราเขียนวิธีทำเนี่ยเราเขียนยังไงนะครับ เราเขียนยังไง เราจะเขียนอย่างนี้ครับ อ่า กรณีที่สองนะครับบวกกันโดยใช้จำนวนคละนะครับ สามเศษหนึ่งส่วนห้าบวกกับสองเศษสามส่วนห้านะครับ เหมือนในรูปเลยครับเมื่อกี้เห็นไหม ในรูปเนี่ยมันแยกนะครับมันแยกเห็นไหมมันแยกไอ้ส่วนที่เป็นจำนวนนับเนี่ยเห็นเลขสามตรงนี้ไหมครับนี่เลขสามนะเลขสามตัวนี้หมายความว่าไงเลขสามตัวนี้ก็คือรูปที่ระบายสีเต็มมีทั้งหมดสามรูปด้วยกัน รูปที่ระบายสีเต็มมีทั้งหมดสองรูปด้วยกันอ่าเราแยกส่วนนะครับเราแยกส่วน มาดูเราแยกส่วนนะ เราทำการแยกส่วนครับแยกส่วนในการคิดครับ ส่วนหน้าคืออะไรครับส่วนตัวนี้ก็คือส่วนที่ระบายสีเต็มรูปครับ รูปแรกที่ระบายสีมีสามครับที่เต็มนะระบายเต็มมีสามรูปครับรูปหลังที่ระบายสีเต็มก็มีสองรูปครับ เอามานับรวมกันครับ ส่วนด้านหลังคืออะไรครับด้านหลังก็คือ ส่วนที่มันระบายไม่เต็มครับก็จับมารวมกันครับ แยกคิดเห็นไหมแยกคิดนะเอาจำนวนนับมาบวกกันครับแล้วก็เอาเศษส่วนมาบวกกันครับ สามบวกห้าเป็นเท่าไอ้โทษสามบวกสองเป็นเท่าไหร่ครับสามบวกสองก็ได้ห้าครับ อ่าสามบวกสองก็ได้ห้า ทีนี้เศษหนึ่งส่วนห้าบวกกับเศษ สามส่วนห้าเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับเนื่องจากส่วนมันเท่ากันครับเราก็เลย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ รู้สึกกูทำบรรทัดเกินยังไงไม่รู้ อ่ะโอเค โอ้ใครสบายใจยัง อ่ะนะครับ ตรงนี้เราก็จับจับตัวเศษเนี่ยตัวเศษด้านบนหนึ่งกับสามเนี่ยมาบวกกันเลยนะครับพอบวกกันปุ๊บมันก็จะได้มาเป็น อ้าวเฮ้ยทำไมเมื่อกี้แก้แล้ว มันไม่ออกมา เดี๋ยวนะแก้ไปแล้วนะเมื่อกี้ อ่ะโอเคเรียบร้อย อ่ะมาต่อนะครับ อ่ะนะครับก็เอาตัว เอาตัว เศษมาบวกกันนะครับ ตัวเศษมาบวกกันก็จะได้เป็นสี่ สามบวกหนึ่งเป็นสี่เราก็จะได้ตัวคำตอบมาเลยครับ อ่า จะเห็นว่าการทำงานมัน สั้นกว่าแล้วก็เร็วกว่ากรณีแรกเมื่อกี้กรณีแรกเนี่ยเราทำไปกี่บรรทัดอ่ะกลับไปดู ย้อนกลับไปดูว่ากรณีแรกเราทำไปกี่บรรทัด เลยเลยเลย อ่ะกรณีแรกนับบรรทัดเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าบรรทัดนะครับแบบแรกห้าบรรทัด พอเป็นแบบที่สองครับแบบที่สอง สามบรรทัดเองครับ อ่ะแบบไหนน่าใช้กว่าครับถามฮันนี่ครับฮันนี่แบบไหนน่าใช้กว่ากรณีที่หนึ่งหรือกรณีที่สอง ฮันนี่ฮันนี่ ฮันนี่อยู่ไหม ฮันนี่ไม่อยู่แล้วอ่ะถามแพลวก็ได้แพลวแพลวแพลว แพลวครับกรณีไหนดูแล้วทำงานง่ายที่สุดครับ
กรณีที่สองค่ะ
อ่ากรณีที่สองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะยึดกรณีที่สองนะครับต่อไปเราจะยึดกรณีที่สองในการทำงานเพราะว่ามันทำได้เร็วแล้วก็มันจะคล่องขึ้นในการทำงานนะครับมันไม่เสียเวลา นะอ่ะโอเค เอ่อ เดี๋ยวในส่วนของ งานนะครับ ในใน ในเอกสารที่ครูแจกให้ไปเนี่ยมันมีถึงการบวกไหม น่าจะถึงนะ รู้สึกครูจะทำไปถึงการบวกลบใช่ไหมในเอกสารที่ครูแจกไป ใช่ไหมแพลว แพลวในเอกสารที่ครูแจกไปเนี่ยมีถึงเรื่องอะไรการการลบไหม
ไปไม่ได้ค่ะ
อ๋อ น่าจะไม่มีการคูณแล้วก็การหาร อ่ะ โอเค อ่ะมีใครไม่เข้าใจตรงไหนมีไหมครับการบวกจำนวนคละวันนี้ มีไหม อ่า เดี๋ยวชั่วโมงหน้านะครับชั่วโมงหน้าเดี๋ยวครูจะให้แบบฝึกหัดเพิ่มเติมในกลุ่มนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสำคัญนะ เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับอยากให้เราลองไปฝึกเขียนดูสัก สองสาม ข้อนะเดี๋ยวจะให้ไปสัก สองสาม ข้อในกลุ่มนะครับ เอาตรงนี้ให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ จำนวนคละที่มีส่วนไม่เท่ากันนะครับมีตัวส่วนไม่เท่ากันดูซิว่ามันจะต้องมีวิธีการเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างไรบ้าง จะทำให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับแบบกรณีที่หนึ่งก็คือทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ แล้วก็แบบกรณีที่สองก็คือ ทำให้อยู่ในรูปของเศษเกินทำให้ดูทั้งสองแบบแล้วก็ให้เราลองมานั่งเปรียบเทียบกันดูว่าแบบไหนที่มันน่าใช้กว่านะครับแล้วเดี๋ยว พอเราจบตรงนั้นเนี่ยเราก็จะไปพูดถึงการลบจำนวนคละ นะครับอ่า โอเค วันนี้มีใคร สงสัยอะไรไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูงานการบ้านในกลุ่มนะครับ วันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับผม อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ